เออ เพิ่งจะเห็นว่าวันนี้เขาดื่มน้ำนะแมวอะ ดูนะน่ะ อันนี้แน่ๆเลยว่าดื่มน้ำเต็มถังนะ เพราะเพิ่งหิ้วมาเปลี่ยนใหม่เมื่อตะกี้ วันนี้มารอบที่สองแล้วนะจ๊ะ เป็นไง พอใจหรือยัง
Markus, hvordan går det?
<laughs> อ่า
Er du ferdig, eller?
Nei, ikke ferdig. Se.
Ja, jeg må kikke litt rundt. Er det trygt?
เออ
Er det trygt å drikke her? Ja.
เออ เพิ่งเห็นว่า เออ เขาดื่มน้ำนะ เขากินน้ำ เคยเห็นแต่เล่น รอบแรกมาก็เห็นเล่นน้ำนะ รอบนี้มาสงสัยจะหิว ก็ยังทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้นะบ้านไหนเป็นเจ้าของ แต่ไม่ใช่แมวจรนะ ที่นี่ไม่มีแมวจรนะ แมวมีเจ้าของเพียงแต่ว่าแมวที่นี่มันจะมีแมวสองอย่าง แมวที่อยู่ในบ้านอย่างเดียว จะไม่ออกนอกบ้านเลย กับแมวที่ออกนอกบ้านวิ่งเข้าวิ่งออกอ๋อ
Nå er jeg ferdig, ja.
ฝาดิ เอาเสร็จแล้วเอานั่งพักผ่อนหน่อยนึง
Mjau.
<laughs> รู้ถึงแต่เดสกันสิทธิ์ได้เลยแก
Mjau. Jo, han skal sitte,
มันลุ้นว่าจะนั่งเปล่าปกติเขาต้องนั่งก่อนนะ
han skal sitte litt.
แล้วค่อยไป อ่าลุ้นกัน
Han må sitte litt.
ลุ้นกัน จะนั่งไหม
Mm.
เนี่ยนั่ง อ๋อ วันนี้ไม่นั่ง ไปแล้วนู่น bye bye เขาบอก
Ikke denne gangen.
กลับบ้านละ
<laughs> Nei.
อืม เห็นไหม กลับบ้านแล้ว บ้านอยู่ตรงไหน ไหนดูสิ จะแวะหลังไหน
Kanskje han bor der i det huset?
จนเดี๋ยวนี้ก็ไม่รู้นะว่าเขาอยู่หลังไหน อืม เอาไปหยุดอยู่กลางถนนอย่างนั้นนะ ไปต่อแล้ว ก็คือป้าก็เดาว่าเขาอยู่หลัง ไม่ใช่หลังสีเหลืองนะ เดาว่าเขาอยู่หลังสีขาวเนี่ย เพราะเห็นเขาเข้าเข้าออกออกอยู่หลังเนี้ย ไปแล้วนน แต่หลังนี้เขามีหมาด้วยนะ